โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยอมผมเอง AndaGamerTV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมลืมชื่อไปแล้ว แต่ครั้งนี้ ก็จะมา ไป มันทำบ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่กูเนี่ยตัวเนี่ย
มาละ ตอนนี้เรามาอยู่กันในช็อกโกแลตชิพเหรอเนี่ย
โอ้ เหมือนว่านี่คือวอฟเฟอร์ วอฟเฟิล
โลนั่นมันมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมนั่นอะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
เราต้องการให้แบบเนี้ยมันมีความท้าทายหน่อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเครื่องหยอดลูกอมก็มา เจลลี่แบร์ก็มา
โอ้ยต้อง
โอ้ยซ่อมโอ้โหซ่อมก็มา โอ้โหมาร์ชเมลโล่โอ้โหช็อกโกแลตชิพโอ้โห
ของเราเนี่ยมัน
ขอยากกว่านี้ได้ไหม โอ้ยช็อตอ้าขอยากกว่านี้ได้ไหม โอ้ยช็อตอ้าเพื่อนช่วยด้วย
ตะกี้ต้องกับไฟหัวเราเพื่อน
เพื่อนเราไม่น่าไปท้าทายอะไรเลยเพื่อน ท้าทายปุ๊บตกปั๊บเลย
ต้องขอโทษหน่อย
What the heck อ่ะ เกมบั๊กโอ้โห
มันรักเพื่อน
มันจะหล่นแหล่หรือมันจะไม่หล่นแหล่เนี่ย
ต้องจะไปโดนหน้าเองหลายแน่ เดินจบจาน
แฮกเกอร์แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ว่ะแฮกเกอร์ของจริงตัวจริงเสียงจริง
นะครับ
เอาเพื่อนแฮกเกอร์ตกตึกตายเลยเพื่อน
เอาทำไม แฮกเอา
แฮกเกอร์ตายโคตรง่ายเลย โอเค นะครับผมแฮกเกอร์ได้ออกเซิร์ฟไปแล้วนะครับผม แต่ครั้งนี้เราจะมาเริ่มตาใหม่กันและตานี้จะเป็นตาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าคนตัดต่อก็เหนื่อยเป็นนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป
ไป ไปไป ศึกนี้คือศึกสุดท้ายศึกแห่งศึกเขาโอลิมเปียน อ้าว
วิ่งวิ่งวิ่งอ้าว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเคมันโยนไม่ออกเกม
โอ้ยเพื่อนมันมาออกเกมอะไรตอนนี้กำลังตื่นเต้นเลยเด้อ
เอามาเอามาเอามา โอเค
ไปไปไปคอนเทนเนอร์ไปไปไป go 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 let's go camping let's go camping
อ้าวมันออกแล้ว ออกหรือว่าใครเราติดใครวะ
ไม่รู้ดิ
ว่าอะไร
ไม่นะแบตเพื่อนรักนายอย่าทำกับฉันอย่างนี้สิ เอาเฮ้ยเปลี่ยนแมปเฉย What the เอ้ยเอ้ยคนโยน AFK แล้วตอนเนี้ย
มาคนโยนไม่ได้เกมได้ โยนเขาโยนของมาแล้ว
โอ้ my god มาสเปโลโอ้ my god คุกกี้ โอ้ my god ดีเจมาสเปโล
มันไม่ต้องบิวขึ้นมา เราด้วยเราด้วย
โอ้ยซ่องก็มาว่ะ
โอ้ย ทางกัน
เอ้ยเพื่อนเจลลี่แบร์ ลูกอม ช้อนก็มา คุกกี้ก็มา yes yes วู้ฮู้ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้แชมป์มารอบหนึ่งกว่าจะผ่านเนาะ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย